หนี หนีทั้งผัวทั้งลูกเลยหนีหนีไกลๆกูหนี กูดีศูนย์เลยได้ปะเนี่ยฮะมึงไปทักหามันอย่างนี้นวลน่ะนะ ฮะบอกแล้วว่าจะไปหาคุยกันมึงบ่อยากมึงบ่หักมึงยันเมียจังหน่อยมึงบ่หักลูกหักเมียปอบตั้งซีนี่ฮะ ฮะ กูศูนย์เลยได้ปะเนี่ยฮะบอกว่าปัญหาประจำเรื่องเจ้าสู้นี่กูสอนมาลาประจำฮะ สอนมาฟังฮะมักหลายว่าเจ้าสู้นี่ฮะสักมือมึงสิบ่เหลือไผฮะฮะมึงเถียงเมียมึงเถียงเมียมันบ่ฮะบักภาคทั้งสิ้นมึง
โอ๊ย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 อย่ากัดอย่าเห็ดแห้งโอ๊ยกูหยอกคือเจอมันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์ยังไงกูเห็นมึงทักหาดูกระดอนะ โอ้เมียบอกนี่ฟังบ่ฮะ ปาด
นี่ ว่ากูบ่สูงบ่นี่เบิ้ง
เออเออเอาโอ้ยลืมข้าวเกือบมีแห้งละ
<laughs> เจ้าบังเจ้าดีนะ โอ้ เอาอีก เอาอีกบ่ ห่วยมันเป็นคอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์ดอก ฮะ หนีจะไปไหน จะไปไหน
ได้
โอ้ มีผัวกับผัวบ่ดี ผัวชั่วๆ อืม ได้เมียงามปานนี้ว้ายอย่ามาไล่
กูมึงคือว่าให้กูกักแจ้มึงคือว่าให้กูกักแจ้
ไม่ จ้า ได้เมียงามปานนี้อือได้เมียงามปานนี้มึงยังไปหาอีนวลอีกมึงเบิ่งสภาพหน้าอีนวลก็สภาพหน้ากูแน่เนื้อตัวกูยังสะอาดกว่ามึงคือบ่มักเมียมึงบุญฮะ ฮะหน่วยมันฟังฮะ ไอ้ผัวกับผัวเจ้าชู้
เออเออเล่นด้วยครับให้ผมช่วยไหมครับ พ่อแม่ครับอย่าทะเลาะกันครับให้ผมช่วยไหมครับ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอย่าเห็ดอย่าเห็ดแห้งโอ๊ย มาแม่มึงนำกูทัน มาแม่มึงนำกูทันมาโลดมามึงนำกูทันมาแม่มึงนำกูทันโอ้
นี่ไปตั้งไหนเหรอนำมาท่านกูกระดักเอานี่แล้ววะ
แม่มึงนำกูทันโอ๊ย แม่งกูเลี้ยงหมาหรือกูเลี้ยงลิงเจ้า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 มันจะตำเจ้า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  เจ้ามันจะเจ้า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  อืม นี่มึงมาเกี่ยวมึงเป็นลูก
เศร้าเศร้าเศร้าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันให้อภัยแล้วโอ้ยเศร้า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 เนาะ
กูบาเจ้ากูจูน
มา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 ไล่เมียนี่แล้วมันจะทะเลาะกันเปล่าๆเร็วๆ
หนียายมาแนมหนากูเด้โอ้ย ลูกกับลูกเถอะเว้ย โอ้ย อืม
อะไรอ่ะก็แค่จะมาวิ่งเล่นด้วยยังไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อคิดไปเองอะ
มาไกลกูเด้โอ้ย สวย มานี่ก่อนเว้ากันดีๆเว้ากันตรงๆนั่น แล้วก็มาใกล้กูอีกเอ้า โอ้นี่จากบักปอบนี่ก่อนไปหาโย่งก้นโก้ดีกว่า กินน้ำจักบาทก่อนมังหันแลนเมื่อยวะโอ้ยแลนมังหันโอ้ย ขนาดติดเบรกเซรามิกมาเลยได้นี่ เกือบเบรกมาอยู่วังหันโอ้เบรกเกือบใหม่วังหันนะ เออ ห่อน พอมีแห้งมาเนี่ย
ขอกินด้วยเด็กครับ ขอกินด้วยเด็กครับพ่อครับอย่ากัดผมนะครับผมขอกินด้วยเด็กครับ
ปอบมึงกันกูบ่กินมึงก็บ่กินแล้ว